ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ ดำ
อร่อยไหมคะ กิน อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังเอ่ย
แล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปแปรงฟันนะคะ แปรงฟัน แปรงฟัน แปรงฟัน
ไม่แปรงหรอกไม่แปรงฟันหรอก เออไปนอนดีกว่า โอ้ยขยันตื่นแล้วค่ะ โอ้ยปวดฟัน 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 โอ้ยปวดฟัน
หนูยิ้มหนูแย้มรู้ตัวไหมว่าตัวเองทำไมถึงปวดฟัน รู้ไหมบอกคุณแม่หน่อย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนนอนหนูยิ้มหนูแย้ม กินขนมหวาน กินนมเปรี้ยว กินนมช็อกโกแลต แล้วไม่ยอมแปรงฟัน แล้วมานอนเลย ตอนกลางคืนมันก็เลยมีแมลงกินฟันไง ใช่ไหม ตื่นเช้ามาก็เลยปวดฟัน ตอนนี้ปวดฟันแล้ว เราต้องทำยังไงเอ่ย ต้องทำยังไง
แปรงฟัน
ใช่
งั้นรีบไปแปรงฟันอย่าเพิ่ง
เห็นไหมต้องไปแปรงฟัน
แปรงฟันก็
ไม่เป็นไร
แม่
ไม่เป็นไรปวดฟันไปแล้วไม่เป็นไร
ก็กลัวแปรงฟันนะแม่ แม่กลัวแปรงฟัน
ค่ะ แต่ตอนนี้เราไปไหนเอ่ย
เรื่องแปรงฟัน
เห็นไหม โอเค แปรงฟันป้า วันนี้เรามาทำอะไรกันเลย แปรงฟัน ตอนนี้หนูยิ้มแย้มรู้แล้วใช่ไหม เวลาเราทานขนมมันหวานหรือทานนมเสร็จ แล้วเราต้อง แปรงฟันด้วย จะได้ไม่ปวดฟัน จะได้ไม่มีแมลงกินฟันนะ โอเคไหมคะ เย้ ไป สำหรับนิทานสอนใจเด็กๆ หนูยิ้มหนูแย้มไม่ยอมแปรงฟันในวันนี้ แม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และน้องๆ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ